สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆครับ สวัสดีชัน channel ครับผม เช้าวันนี้พระอาทิตย์แจ่มเลย ขึ้นแต่เช้านะครับ ตอนนี้ หกโมงเช้าพอดีครับ เหลือนาทีหนึ่งหกโมงเช้า ก็ มาทักทายสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆชมนกชมไม้กัน วันนี้ยังไม่มีโปรแกรมทำงานครับผม ก็ อาจจะเคลียร์พื้นที่ซะหน่อย หรือจะไปเอากระถางมาปลูกต้นไม้เมื่อวานไปนัดก็ลืมครับรีบเกิน ว่าจะลงต้นไม้อีกสัก ห้าหกกระถางซะหน่อย จะดูว่า มันจะลงอะไรได้บ้าง วันนี้ก็เลยยังไม่มีโปรแกรมทำอะไรครับผมก็ จะประมาณนี้ครับ อาทิตย์กำลังขึ้นครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะไปรับลูกที่โรงเรียนครับ บ่ายสาม สามสิบห้านาทีเลิกประมาณ สี่สิบห้าห้าสิบครับ นึกว่าฝนจะตกไม่ตกนะไปไกลเลย แดดออก สักประมาณสัก บ่ายโมงกว่าๆบ่ายสองครับครึ้มมา ลมมาอู้อู้มาตอนนี้หายหมดเลย เกลี้ยง โอ้ย ตอนเช้าตอนเช้าไปกันเองสองคนกับพี่ ตอนเย็นไปรับครับ บ้านว่างๆ ไปรับก็ไม่ค่อยอยากนั่งหน้าด้วยครับเดินกระโดดขึ้นท้ายกระบะยืน เปิดประตูให้นั่งหน้าก็ไม่นั่งครับ บางวันก็แล้วแต่วันครับบางวันก็ขี่มอไซค์ไปรับบางวันก็ ขับกระบะไป แล้วแต่อารมณ์ไหนครับ ท้องฟ้านี่แจ่มเลย เดี๋ยวพาวนไปดูสุ่มปลายักษ์นิดนึงครับผมวน ข้างเอ่อ โบสถ์หลังใหม่ครับ ขี่มาก็จะจอดตรงโน้นแหละครับ ข้างรถคันขาวเนาะ ตอนนี้จะวนดู โบสถ์หลังใหม่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เจดีย์ เห็นก็ลงในเพจอ๋อถักสารอยู่โน่นครับใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ แล้วคนขึ้นไปดูกันแล้วก็ไม่รู้ แต่ก็เปิดท่องเที่ยวอยู่ครับเปิดเปิดอยู่เนาะ คาสี โอ้ผักตบชวา เก็บ เดี๋ยวพาลงไปดูนิดนึงครับ โอ้ เจ็บตา แดดสะท้อนครับผักตบชวาก็ เริ่มโน่นนะครับสุ่มปลา ใกล้จะเรียบร้อยสมบูรณ์เต็มที่แล้วน่าจะลอกคลองครับ น้ำลง นะช่วงน้ำลงพอดีครับไม่เห็นไม่ ไม่เคยเห็นว่าน้ำลงขนาดนี้เลย น้ำเยอะครับ ประประตูระบายน้ำฝั่งโน้น ฝั่งบางสามครับมันก็ต้องวิ่งอ้อมครับคลองนี้ก็อ้อมไปลงบางสามประตูน้ำใหญ่นะครับก่อนออกไปน้ำท่าจีนเนาะ นี่กำลังจะสร้างกรรมการกรรมเกินตรงนี้ก็ขายของนะครับ โอ้ต้นไม้ต้นนี้เสียชีวิตซะแล้ว อันนี้หลังนี้จะเป็นมณฑปหลวงพ่อสุโขทัยครับ หลวงพ่อประบทบทหลังเก่า หลังใหม่อยู่ข้างกันครับ ก็บรรยากาศตอนเย็นครับกลับจากโรงเรียนเนาะไปรับลูกสาวแล้ว ประมาณนี้ครับนกเขาชวาพ่อแม่ลูกสี่ตัวก็มาหากินอยู่หน้าบ้านครับผม คือโปรยข้าวเหนียวแห้งเศษข้าวเศษอะไรไว้เนาะ ก็ก็เอามากินนะครับเชื่องครับผมอยู่ห่างกันไม่ถึงสองเมตรด้วย ก็นั่งอยู่บนถัง ถนนกว้างแค่สามเมตรประมาณสองเมตรนี่ครับห่างกัน ก็กินของเขาไปเรื่อยครับไม่ทำอะไรเขาเขาก็อยู่ของเขาไปแล้วก็ มีหน้าที่ดู บินเก่งแล้วครับลูกก็บินเก่งแล้วน่าจะอีกไม่เกินอาทิตย์น่าจะแยกรังกันแล้วแล้วน่าจะผสมพันธุ์หารัง อะไรไปตอนนี้บรรยากาศเย็นๆ ก็ยังไม่แดดนี่ครับผมแต่ลม มีลมแล้วสี่โมงกว่าแล้วครับสี่โมงจะห้าโมงเย็นแล้ว ก็นั่งดูนกดูอะไรไปเรื่อยครับผม โอ้ยเสียงไม่ค่อยจะดีแต่พากเอาครับผมพอดีมีเสียงมาแทรกเนาะ มีเสียงรบกวนก็เลยต้องพากเสียงเอา ก็นั่งดูรถไปพลางๆกันครับเดี๋ยวหายร้อนสักนิดนึงเดี๋ยวขึ้นไปเตรียมเครื่องทำกับข้าวครับรอลูกสาวครับผมให้ลูกสาวไปซื้อเอ่อนมสดมาเนาะผัดผงกะหรี่ให้ ยังไม่กลับมากันครับ ไปบ้านนา แล้วก็ให้เลยไปซื้อเพราะว่ากี่แวะที่ร้านค้าแล้วไม่มีครับหมดพอดี ออกไปอีกร้านหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้ก็ เลยใช้เขาออกไปแล้วก็เลยบอกให้ซื้อกลับมาด้วยเลย รอครับ วันนี้มีเมนูเราก็ เตรียมเครื่องผัดผงกะหรี่แล้ว ผัดผงกะหรี่กุ้งหมึกครับ ไม่ใช่กุ้งหมึกปูกับปลาหมึกครับผม ผัดทั้งหมดน่าจะเยอะอยู่ครับน่าจะ ผัดไปน่าจะกินช้าได้ด้วยน่าจะได้สักสองจานใหญ่ๆ ช้าก็ไม่ต้องทำครับทำทีเดียวให้เสร็จครับคืออย่างว่าครับ ซื้อมันหลายวันแล้วแช่ฟรีซไว้มันก็เดี๋ยวไม่สด อันนี้คือทอดกบครับผม จับกบสองตัวครับทอดกรอบ
กบทอดครับ
กินได้หมดพรุ่งนี้เดี๋ยวผัดพริกแกงต่อครับอุ่นครับก็ทำกบทอดด้วยครับไม่ได้ทอดกระเทียมครับทอดพริกไทยธรรมดาครับทอดเกลือทอดเค็มๆธรรมดาเนาะ กับข้าวเย็นวันนี้แล้วก็เตรียมเครื่องปรุงปูหมึกผัดผงกะหรี่ครับปูม้าตัวเล็กครับกับปูเอ้ยกับปลาหมึก เดี๋ยวลูกสาวกินก็ยังว่าครับเมื่อเช้าเมื่อวาน มันจะผัดให้กินเช้าเมื่อวานลืมซื้อนมสดมาขาดเครื่องปรุงไปนิดนึงก็เลย วันนี้ก็เลยจัดให้เขา ตอนเย็นครับก็มีเมนูครับสองเมนูแล้วก็มีพริกน้ำปลาครับ พี่น้ำปลาจัดหนักจัดเต็มเลยวันนี้ มีกบทอดเมื่อกี้นะ กบทอดกำลังทอดเลยครับผมแล้วก็ ผัดปูผัดผงกะหรี่ปูหมึกผัดผงกะหรี่ครับ สูตรก็จากใน YouTube ครับผมแล้วก็ปรุงตามใจชอบตามที่เราชอบครับผมใส่กะหรี่น้อยกะหรี่มากก็แล้วแต่นะ ก็ตามสูตรบ้างไม่ตามสูตรบ้างครับผมแล้วแต่เราดัดแปลงเอาให้กะหรี่เยอะมันก็มีกลิ่นใช่ไหมกลิ่นมันออกบางทีก็ไม่ชอบมั่ง อย่างพริกเผาเยอะบางทีมันก็ดำมันก็ดูไม่น่ากินมั่งมันไม่ใช่น้ำมันพริกเผาครับมันเป็นตัวพริกเลยเนาะคือกระปุกเล็กมา คือกระปุกใหญ่ซื้อมาแล้วหมดรอบที่แล้วหมดครับก็เลยไม่ไอ้นี่ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นครับผม บรรยากาศยามเย็นตอนนี้ยังทอดอยู่เลยทอดกบก็เลยเดินลงมาข้างล่างนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับมีลมครับฝนจะตกไม่มีเลยครับดูเมฆหมอกฟ้าท้องฟ้า ห่างไกลเลยครับตอนนี้แต่ฝั่งโน้นน่าจะมีอยู่ครับทางทิศตะวันตกโน้น มีเมฆกลุ่มใหญ่อยู่เนาะ เดี๋ยวขึ้นไปดู กบทอดเราก่อน เดี๋ยวจะ เกรียมไปก่อนครับผมกรอบเกินกรอบจนเกรียม ปูผัดผงกะหรี่ครับปูหมึก แล้วก็ตรงนี้ก็คือกบ ทอดกรอบ เมนูเย็น <coughs> เย็นนี้กบทอดแล้วก็ปูหลีครับ พริกน้ำปลา
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่กดอ่ะ
อะไรสุดพริกน้ำปลา
ลืมกดอ่ะ
เค็มทุกอย่าง กบก็เค็มอันนี้ก็เค็ม ปูหมึกกะหรี่
เค็มเนี่ยอันเนี้ยหวาน
ฮะ
หวาน
หวาน
อะไรวะลิ้นทีนี้
แล้วแต่เหอะ แล้วแต่เหอะ อร่อยหมดอย่างนี้จบ
อืม
ไม่เกี่ยวนะ
เอาปะ
เอา
ยุงเยอะครับยุงเยอะมากกินข้าวแล้วยุง
ยุงไม่เท่าไหร่เบื่อแมงวัน ตอมไม่เลือกมันเลย
มันตัวเล็กมันมาอยู่ต้น มะเขือนี่เดี๋ยว พิจารณาแล้วพวกนี้
อือ กัดมะเขือนี้
น่ากินให้หมดครับเนื้อ เนื้อที่ขา
อืมพอยัง
จ้ะ ว่าจะค้ำเสาไม่ไผ่ขาดหมดแล้ว ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมเราพรุ่งนี้ช่วยพ่อทำงานข้างล่าง
ทำอะไร
อ่ะหยิบไม้จับไม้ดิไม่มีลอก มีลอกโซ่ชักขึ้น
นอนวันนั้น
แต่ไม่ไผ่มันขาดหมดแล้ว
ไปค่ายคนนั้นก็พ่อร่นไปรุ่นไปเลย
เฮ้ยลุกขึ้นนั่งพอดี
ถ้าไม่ถ้านอนอยู่นะหัวฟาดพื้นทำไม
พอป้าพื้นก็นอนกินแล้วทีนี้
ทุกวันนี้ไม่นอนกิน ว่าโทรหายาไม่โทร
พรุ่งนี้ค่อยดู
ดูนั่งนอนหรอกไม่มีโทรทัศน์ดูโทรทัศน์พัง
ทำไมอ่ะ พัง
หวยก็ไม่ถูก
ขอโทษพัง น่าจะโอไปแต่มันกวนเวลาเขาดูหนัง
ฟังได้แต่เสียง
กวนเวลาเขาดูหนังอยู่เนี่ยมันโมโหไป ชวนเขาคุย
ฟังแต่เสียงมันไม่มีภาพ
อ๋อโทรศัพท์ไอ้นี่จอภาพมันพังเหรอ
ก็ไม่ต้องโทรไป ก็ไม่ต้องโทรไป
ฮะ
ก็ไม่ต้องโทรไป จะดูหนังเนี่ย
ไม่ไปจนเย็น
เออตอนกินข้าวกินข้าวอยู่โลเข้าไปนี่คุยกับคนอื่นใช่ ก็ไม่โทร แล้วแต่
ไม่ได้พูดให้ย่าฟังนะหนูพูด
หืม
ไม่ได้พูดให้ย่าฟังนะหนูพูดคุยให้ฟัง
ต้องเล่าให้ฟัง
อะไร
อืมว่า
เกี่ยวเลย
พ่อยังไม่พูด
ไม่บอกอะไรหรอก ทำอะไรก็เงียบไว้
ขัดหมดหรือยัง
อืม
บอกทำไม อืมเกี่ยวเขา รู้ช่วยอะไรได้
อืม ไม่ลำบาก แค่ตีนกบ
กินไปเถอะมันกรอบแล้วกรอบจนจะเกรียมแล้ว เกรียมด้วยซ้ำ เราก็ว่ามันยังไม่กรอบมันสีดำไงน้ำมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ทอดอะไรมา
มันเออ
ยุงเยอะเยอะ
ความจริง
ไม่ยุงกลางคืนยุงกลางวันแมงวัน
น่าเบื่อ
ลงให้โง่กี่ทุ่มไหมนก เอาไปอีกแล้ว
เก็บแล้วครับเก็บสำรับเก็บข้าว โอ้ยุง
เสียจอดรถไปหากบ
ครับ <coughs> สำหรับค่ำคืนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับอาหารเย็นนั่งอยู่หน้าบ้านยุงเยอะเยอะครับวันนี้ ก็จะได้จบคลิปแล้วก็ขอตัวลาก่อนครับผมเจอกันคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันคลิปหน้านอนหลับฝันดีครับผมสวัสดีครับ